สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เรามาหุ้นไทยเย็นกันต่อนะคะ หุ้นไทยเย็น วันที่สิบแปดนะคะ สิบสี่ นะคะ เฉียดฉิวหุ้นไทยเที่ยงไทยบ่ายนะคะ ไม่มาเลยนะคะ ไปร้อยไปหน่วยไปสิบ สี่หกสี่เก้าสี่ ได้แต่ได้แต่สาย ฟันนะคะ สี่มานะคะ มาร้อยนะคะ ไม่ได้นะคะ ปักก็ไม่ได้หกมาสิบนะคะ เลขกลับหัวหนีหมดนะคะ เรามาต่อหุ้นไทยเย็นเป็นหวยสูตรนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ หวยสูตรนะคะ ตัวนี้ ศูนย์แปดสองสี่ ศูนย์แปดสองสี่เจ็ดค่ะ หุ้นไทยเย็นนะคะ เด่นที่ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ ศูนย์แปดเจ็ดสองตัว สองตัวแปดกับ แปดกับเจ็ดนะคะ ก็ฟันแปดนะคะ แปดศูนย์แปดสองแปดสี่ แปดเจ็ดค่ะ มันจะเป็นเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดสองนะคะ เจ็ดสองเจ็ดสี่ เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดสามนะคะ สองเจ็ดสี่เจ็ดสาม เจ็ดสาม แล้วก็แปดสามนะคะ ตามนี้เลยเด่นๆเจาะนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดจัดทำแนวทาง แนวทางตัวเลขนะคะ ของหุ้นไทยช่องเก้า ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ ตัวนี้ ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ ตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ หุ้นไทยเย็นนะคะ ช่องเก้านะคะ อันนี้ช่องเก้านะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ บุญมาวาสนาเกิดทุกๆคน สิบบนเดินดีค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับหุ้นไทยค่ะ บ๊ายบาย